วันนี้ค่ะทุกคนเรากำลังจะไปงานแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตองทุกคนเป็นงานแบบระดับโลกอ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ได้เข้าก่อนเลยค่ะเข้าก่อนเลยค่ะ เฮ้ย
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่จริงๆ ทุกคนต้องหยุดนะคะ แต่เฟิร์นโดนปลุกขึ้นมาแต่ 10 โมงเพราะว่าเซ็ตกล้องไม่เป็นนะคะทุกคน วันนี้ค่ะทุกคนเรากำลังจะไปงานแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตองทุกคนเป็นงานแบบระดับโลกอ่ะทุกคน ซึ่งเหมือนแบบหลุยส์อ่ะเขาจะจัดแบบว่า random ไปตามประเทศต่างๆ ซึ่งปีนี้ค่ะเขาจัดที่ไทยแล้วที่สำคัญคือพวกเราได้รับเชิญไปงานนะคะ ก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็งานทุ่มหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ 10 โมงก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ทุกคน ไม่ได้แบบตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่เลยนะ ปกติไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่นะทุกคน ไม่ได้จริงจังไม่ได้อลังการอะไรมาก ไม่ได้เอาจริงมากทุกคน ก็แค่จ้างน้องๆ มาแต่งหน้าให้วันนี้ค่ะ มาแต่งหน้าทำผมถึงที่ก็งานทุ่มหนึ่งนะคะ ก็แต่งตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยเอาทุกคนมาเดี๋ยวเราจะทำ vlog ให้ดูวันหนึ่งนะคะ ว่าในการไปแฟชั่นโชว์ของหลุยเนี่ยวันๆทำอะไรบ้างทุกคนมา เริ่มที่อย่างแรกค่ะ แต่งหน้าทำผมก่อนเลยค่ะทุกคนไป วันนี้เราจะแต่งเป็นสไตล์ไหนกันคะ
จะเป็นแบบว่า fierce fierce
ใช่ ผมนี่แบบยาวถึงกลางหลัง
Fierce
ว้าว
คนอยากผมยาวมากเลยอะ
อันนี้คือเล็บผมค่ะ นี่วันนี้ผมยาวผมยาวส่วนอันนี้คือหน้าค่ะ ก็จะมีแบบติดเพชรนิดหน่อย liner ต่างๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
นอกจากที่เราจะไปงานหลุยตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านั้นค่ะ เราจะต้องไปงานเปิดตัวร้านหมูกระทะพี่บี้ค่ะทุกคน พี่บี้เปิดร้านหมูกระทะทุกคนรู้ยัง เดี๋ยวว่างๆนะคะวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ แกจะเปิดร้านค่ะทุกคน เราก็ต้องไปร่วมแสดงความยินดีกับแกก่อนทุกคน ก็ไปมันทั้งชุดอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ต้องรีบไปต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้ท่าทางรถจะติดมากกลัวไปไม่ทันมากเลย เพราะว่าไปงานพี่บี้เปิดตัวเริ่มประมาณบ่าย 3ใช่ไหมทุกคน แล้วเราต้องไปให้ถึงที่งานประมาณ5 โมงเย็นซึ่งรถติดทุกคนอยู่คนละโยชน์เลยพี่บี้อ่ะอยู่ห้วยขวางใช่ปะแล้วก็ที่งานอ่ะอยู่แถวๆแบบไอคอนสยามอะทุกคนด้วยความรวดเร็วนะคะ ไปหาพี่บี้แสดงความยินดีถ่ายรูปอะไรเสร็จก็ต้องรีบ move มาลุ้นกันวันนี้อะไรจะไม่ทัน แต่ขอให้ราบรื่นนะคะวันนี้ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปเปลี่ยนชุดค่ะทุกคนตอนนี้ลุ้นมากว่าจะไปทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าตั้งแต่ 10 โมงใช่ไหมออกมาตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ทุกคนมันอาจจะแบบว่าช้านิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปให้ถึงร้านหมูกระทะแล้วตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้แต่งตัวค่ะทุกคนขอรีบไปแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไม่ทันไปแล้ว
ทับทิมเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ย
นี่นะคะคือชุดของเราที่จะไปงานวันนี้ค่ะนี่ เป็นหลุยส์วิตตองทั้งตัวเขายืมภาณุมาเนี่ยเขาต้องถามภาณุ200,000
เสื้อตัวอะไร 210,000 ใช่
เสื้อตัวละ200,000
ใช่
โอ้โหทุกคน
กระโปรงคุณก็ 7-8 หมื่นแล้ว
มันยังไม่ถึงแสนกันทุกคนนี่ค่ะก็เป็นลุควันนี้นะคะแล้วก็เป็นทรงผมประมาณนี้แต่งหน้าประมาณนี้ค่ะ
ไงหันหลังนี่ทรงผมเป็นไง
ใน
เอ้ยยาวเลยอ่ะมาถ่ายชุดผมบ้างชุดผมบ้างครับทีมถือหน่อย
คือไม่ถ่ายหรอกเดี๋ยวเราไปงานกันเลยดีกว่า
เฮ้ยให้เขาเห็นหน่อย
นี่ค่ะนี่
เดี๋ยวผมจะใส่ตัวลุงนะฮะแต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้นะฮะ
มี ทำไมถึงมีอาวุธไม้เท้าประจำกาย
มันร้อน ไปดูคลิปครับทีมคุณลงก่อนนะเข่าผมเจ็บฮะตอนนี้
<laughs> โอ้นี่ค่ะทุกคนแต่ยังใส่ไม่เต็มยศนะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ค่ะเรา
เราจะไปงานหมูกระทะบี้ Ska ก่อนนะครับ
นี่กี่โมงแล้ว
บ่าย 2ครับโอเคครับออกเดินทางเลยครับไป
โอเคตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็โชคดีค่ะที่ว่าระยะทางจากบ้านมาตรงนี้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านใหม่พี่บี้กันตื่นเต้นมากทุกคนอันนี้อาจจะยังไม่ได้รีวิวจริงจังมากนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่าเราต้องมีไปต่อทุกคนซึ่งที่ไอคอนสยามนะคะรถมันจะติดมากเอาจริงๆว่ามันมีดาราเกาหลีมามันมีพัคโบกอมมาค่ะทุกคนแอบบอ
เอกยงกอง
กมีพัคโบกอมมาดาราไทยมียาย่ามีเจเจต้าเหนิงทุกคนคือเยอะมากมาเยอะมากทุกคน
เอ้ยดาราไทยก็เอกภาณุไง
เฮ้ยภาณุไม่ใช่
โอ้ยดาราเอกภาณุอ่ะคนดัง
นั่นแหละทุกคนก็คือจะบอกว่าดูจากแต่ละคนเนี่ยถ้าสมมติแฟนคลับรู้ว่ามาที่ไหนกันอะห้างน่าจะแตกนะคะก็เลยแบบว่ายังไม่รู้ว่าแบบเอ้ยหลุยเขาปล่อยข่าวมากน้อยขนาดไหน
ยังไงถึงแล้วเนี่ยเดอะ Ska
เอ้
ยังไงถึงแล้ว
ยสีโคตรเด่น
นี่ถึงแล้วดูดิดูดิโอ้ยดูคนเต็มไปหมดเลย
อุ้ย ทุกคนคะตอนนี้ค่ะก็มาถึงร้านพี่บี้เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้เราก็ให้ดอกไม้แสดงความยินดีกับพี่บี้ก็คือแบบพี่บี้แบบโอ้โหสุดยอดมากทุกคนคือแบบดีใจกับพี่บี้มากจริงๆนะคะก็ขอให้ร้านนี้แบบว่าโอ้ทุกคนมากันเยอะๆอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะอยากให้มาลองกันเพราะว่าพี่บี้อ่ะภูมิใจนำเสนอมากเลยเพราะว่าแกคิดค้นสูตรน้ำจิ้มเองทุกคนแต่วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้แบบรีวิวจริงจังนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อแล้วแต่วันนี้ค่ะนี่พามาดูคร่าวๆนี่ทุกคนเข้ามาถึงมีมุมถ่ายรูปนะคะทุกคนมุมหมูกระทะของเดอะ Ska ค่ะทุกคน Ska หมูกระทะแต่ยังคงคอนเซปต์นะทุกคนรู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมโคตรมีความสุขเลยนี่ยังมีความเป็นเดอะ Ska อยู่ทุกคนคงคอนเซปต์นะคะแล้วก็นี่ค่ะสำหรับเมนูที่ร้านทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูราคา269แบบกินเอาเป็นกินเอาเป็นคือแบบเบเบอันนี้กินเอาอยู่ก็คือแบบกลางๆอ่ะทุกคนไซส์กลางๆ369 บาทแล้วก็กินเอาตายทุกคน569 บาทคือชอบชื่อเมนูมากินเอาตายทุกคนน่าจะจุกๆอ่ะนี่มันจะมีแบบหมู original หมู3ชั้นกุ้งปลาหมึกตับหมูผักรวมนะคะแล้วก็ชุดรวมหมู Ska เซตนี่ทุกคนคือแบบเมนูเยอะมากโอ้โห เยอะมากๆทุกคนนี่ค่ะนี่หน้าตาของแต่ละเซตนะทุกคนก็มาลองได้นะคะเดี๋ยวขึ้นเพจให้เพราะวันนี้น่าจะกินไม่ทันค่ะน่าจะแบบว่ารีวิวได้ไม่หมดแน่นอนแต่ครั้งหน้าค่ะทิมมี่ไทม์มาแน่นอนทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวจะมากินแบบว่าจริงๆจังๆสักทีนะคะเพราะว่าอยากกินมากก็คือเข้ามาได้กินแบบหอมตลอดเวลาเลยทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะออกจากที่นี่ก่อนนะคะเรายังไม่ได้กินนะทุกคนก็ฝากแป้งฝากผู้กันแล้วก็เฟิร์นค่ะช่วยกินให้ด้วยนั่นแหละทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไปที่
เฮ้ยขี้ตาติดปะเนี่ยเป็นก้อน3-4ก้อนอะ
เดี๋ยวเราต้องไปที่ไอคอนสยามกันแล้วทุกคนเพราะว่าพัคโบกอมมาแล้วแฟนคลับไปรอที่ไอคอนสยามเยอะมากมีคนบอกว่า
แฟนคลับผมก็ไปรอเยอะ
เอ้ยกี่คน
ไม่มีอะนั่นแหละ
ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบ move กันดีกว่าค่ะไว้เจอกันบ๊ายบายทุกคนเรามาถึงแล้วค่ะเรามาถึงไอคอนสยามกันแล้วแล้วก็เจอคิมเฮโอป้า
ขายของมือสองครับขายของมือสอง
ทุกคนสรุปพี่เขาบอกว่าให้ภาณุนั่งวีลแชร์เถอะค่ะซิมก็มาเข็นให้
เป็นการมาดูแฟชั่นโชว์ที่เท่สุดในโลกดีใจนะซิมเนาะคือแบบมีไม่กี่คนที่ได้มาจริงป่ะ
นี่ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มากันก่อนเวลาเราก็เลยมีเวลาเหลือเยอะค่ะก็เลยหาของกินก่อนตอนนี้เราก็สบายแล้วนะคะเพราะว่าตอนแรกอะกลัวเรื่องจะมาไม่ทันเพราะว่ารถมันจะติดมากทุกคนแต่สรุปก็มาได้แบบชิลๆนะเพราะว่าเรามาก่อนเวลาเยอะแต่ว่ารอคุณปู่เดินอาจจะนานนิดนึง
ใจเย็น
คนตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันก่อนค่ะทุกคนไปทุกคนคะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปที่งานหลุยส์วิตตองแต่เราหาทางเข้าไม่เจอทุกคนหาทางขึ้นไม่เจอแต่ก็ได้เดินผ่านเข้ามาอย่างง่ายดายทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องเข้างานก่อนนะคะโอ้ยคนกรี๊ดใหญ่เลยไม่ใช่ซิมไอซ์ <laughs> พาลินนะคะทุกคนบนบันไดเลื่อนทุกคนค่ะก็เดินเข้ามาแล้วก็มารับ wristband นะคะเข้างานได้ที่นั่งเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาแบบ free time นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกับ backdrop นะคะทุกคน
ตอนนี้คนเยอะมากใช่ไหมคิวเดียวป้า
โอ้เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาเนี่ยเสียงโคตรหล่อ
เฮ้ย
ยังรอยัง
ทุกคนคะอันนี้เป็นบรรยากาศงานที่แบบว่าแฟนๆมารอต้อนรับนะคะเห็นข้างหลังป้ายไหมคะนั่นคนนะทุกคนนี่ แน่นมากทุกคนแล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดตลอดเวลาค่ะจากมุมนี้ค่ะทุกคนทุกคนคะก็คือจากคนที่มาในงานที่เราเห็นเยอะๆทั้งหมดนะคะทุกคนใส่หลุยนะทุกคนในงานก็คือทุกคนใส่หลุยทั้งหมดเยอะมากทุกคนมีมาให้ดูทุกคอลเลกชันคือทุกคนก็แบบพยายามแบบแต่งตัวแบบ เท่กันแบบสุดฤทธิ์นี่อันนี้ก็คือไปงัดตัวที่แพงที่สุดในตู้มาแล้วคนเนี้ยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็แบบเป็นชุดที่ซิมเพิ่งซื้อมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะแล้วก็จะมีของที่แบบหายากๆเนี่ยให้ดูค่อนข้างเยอะเลยค่ะมีหลายๆคนที่แบบมีของ rare เยอะเต็มไปหมดเลยทุกคนเดี๋ยวเรารอไปดูข้างในกันค่ะทุกคนถ้าสมมติเก็บภาพบรรยากาศได้นะคะก็จะเก็บมาฝากนะทุกคน
Ay, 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 go crazy. Ay, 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 yeah, go crazy. Got paid twice a day, my type of 2 a days. Woke up with no plans, what I'ma do today.
รอต้อนรับตอนนี้รอต้อนรับดารานะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเลิกครับชอบมากครับ
<laughs> ได้เข้าก่อนเลยค่ะเข้าก่อนเลยค่ะ เฮ้ย ใช่
เขาบอกว่าเฮ้ยพี่เอกสวัสดีครับก่อนเลยกูกลับงานแล้ว กู success แล้ว
คือเขาอ่ะเขาต้องรีบเข้าไปเพราะว่าถ้าเขาหยุดอ่ะเขาจะโดนลุมภาณุต้องให้เขาไปก่อนคือเขาเข้ามาแวะก็บุญแล้ว
ใจเต้นไอ้ฟิล์มจับดู
คือภาณุอ่ะชอบสไตล์การแต่งตัวเจเลอร์ค่ะแล้วก็ชอบดูเขาแต่งตัวตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่นั่งเรียบร้อยแล้วทุกคนเขาจะมีบัตรแบบนี้ค่ะวางอยู่ตรงที่นั่งนะคะแล้วก็เป็นชื่อเรานี่ แล้วเราได้แบบว่าอยู่ตรง A นะคะก็คือมุมของฝั่งเนี้ยทางเข้าอ่ะอยู่ฝั่งนู่นทางที่นั่งอ่ะอยู่ฝั่งนี้สุดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
Staying out till it's early in the morning. Been around with my sisters. Gotta move to the beat, beat, beat. Gotta move to the beat, beat, beat. Looking damn fine, pretty as a day. Wanna find your mister, shake it all on the street, street, street. Gotta move to the beat. Go easy on me. When you steal my heart, easy on me.
ตอนนี้นะคะแฟชั่นโชว์ก็น่าจะจบแล้วค่ะ
ยอดครับ
ตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็กำลังขึ้นเรือนี่แล้วเราจะไปงาน after party ว้าวทุกคนบรรยากาศด้านในนะคะก็คือให้ทุกคนมาแบบว่าสังสรรค์คุยกัน
ใกล้มาก
ทุกคนแล้ววันนี้มันมี special guest ทุกคนที่พี่เขาเพิ่งมาบอกเมื่อกี้ใครมา
เอกภาณุ
แบมแบมทุกคนไปดูคอนแบมแบมไหมทุกคนมีคอนเสิร์ตแบมแบมนะคะทุกคน
โอเคครับ
ว้าวใกล้จริง
ขอเสียงคนรักหลุยส์วิตตงหน่อยครับผม
ทุกคนคะตอนนี้ก็กำลังจะกลับจากงานแล้วนะคะซึ่งมีบริการรถเอาผาดค่ะจากหลุยนะคะไปส่งถึงที่ค่ะหรือว่าใครจะนั่งเรือก็ได้เหมือนกันทุกคน ตอนนี้ค่ะทุกคน 4:45 นะคะก็ สรุปนั่งเอาผาดกลับไปที่ไอคอนสยามค่ะทุกคนแต่คืนนี้ค่ะเราไม่กลับบ้านทุกคนเราจะไปกันต่อที่โฟร์ซีซั่นนะคะไปนอนที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่โรงแรมกันแล้วค่ะเรามาอยู่ที่โฟร์ซีซั่นนะคะคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะเรายังมีอีเวนต์อีกอันหนึ่งของหลุยก็คือจะมีการให้เลือกซื้อเสื้อผ้าที่เราดูในแฟชั่นโชว์เมื่อกี้นะคะก็คือสามารถซื้อได้ก่อนทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูบนห้องกันดีกว่าทุกคนว่าห้องของโฟร์ซีซั่นอะเจ๋งขนาดไหนทุกคนมาทุกคนถอดรองเท้าก่อนอื่นเข้ามาถึงเจออ่างจากุชี่ในห้องเลยค่ะทุกคนนี่มีอ่างอยู่กลางห้องแล้วเป็นห้องน้ำแบบเปิดอะทุกคนโคตรเท่ โอ้นี่ค่ะทุกคนห้องนอนโอ้โหเตียงนุ่มมากทุกคนห้องสวยมากทุกคนอุ้ยนี่คืออะไรเอ่ยภาณุ มีเค้กด้วย ใช่มีลูกโป่งแล้วก็มีรูปรักเธอหมดเป่าด้วยภาณุเฮ้ยนี่ใครเนี่ยภาณุนี่ใครเนี่ย โอ้ทุกคนน่ารักมากเลยเขามีเค้กเขียนว่า congratulations 1 ล้านวิวภาณุโอ้ทุกคนแสดงว่าพี่เขาดูรักเธอหมดเป่ามานะทุกคนมัน1ล้านวิวแล้วทุกคนก็ใกล้100 ล้านวิวแล้วนะคะอีก99 ล้านวิวเองทุกคนอุ้ยน่ารักมากเลยเขามีการต้อนรับอย่างนี้ด้วยทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องพักผ่อนกันค่ะแล้วพรุ่งนี้นะคะจะตื่นมากินอาหารเช้าแล้วก็แต่งหน้าอีกรอบนึงค่ะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้มีอีกงานนึงนะคะเป็นงานเลือกซื้อสินค้านะคะทุกคนก็จะให้ช่างมาแต่งหน้าที่ห้องอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนเราคอยดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้จะเป็นลุคไหนคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วค่ะทุกคนไม่ไหวแล้วง่วงมากทุกคนไปเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ไปค่ะเราต้องลงไปงานแล้วทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็วและลงไปงานกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราลงมาที่งานหลุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากนะทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนก็คือบอกก่อนว่าวันนี้นะคะถ่ายมาน้อยมากเพราะว่ากิจกรรมในงานวันนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากไปเดินดูสินค้าจริงที่เมื่อวานนะคะนายแบบได้ใส่กันก็ทำการออเดอร์เฉยๆค่ะทุกคนก็คือไม่ได้มีกิจกรรมใดๆนะคะก็เลยถ่ายมาค่อนข้างจะน้อยก็เก็บมาฝากได้ประมาณนี้ค่ะตอนนี้นะคะขอไปพักก่อนทุกคนเพราะว่าแบบเหนื่อยมากกรี๊ดเหนื่อยมากเจอพัคโบกอมมาทุกคนเดินผ่านหน้าระยะนี้ทุกคนก็เหนื่อยอะนะแบบกรี๊ดดังมากไปหน่อยแบบโอป้าโอป้าสลังเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนนอกจากจะเจอพัคโบกอมยังเจอแบมแบมอีกค่ะทุกคนแบมแบมอยู่นี่พี่อยู่นี่แต่ว่าเป็น step เวทีเฉยๆอะใกล้มากแล้วแบมแบมมาร้องเพลงให้ฟังอะทุกคนไว้ครั้งหน้าถ้ามีอีเวนต์ใหญ่ๆจะไปถ่ายมาให้ดูอีกนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายที่มีจ้า
อ่ะฮะ